สวัสดีครับชาวแคมป์ทุกคนครับวันนี้ผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยรังสิตจังหวัดปทุมธานีนะครับ เข้ามาปุ๊บนี่มีแต่ความสงบเงียบคือวันนี้วันหยุดด้วยไงนะครับแล้วก็มีต้นไม้มีแต่ความสงบมีแต่ความร่มรื่นนะฮะไม่ได้ว่ามองไปทางไหนแล้วเห็นแต่ตึกเห็นแต่ซีเมนต์นะครับก็เป็นสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการศึกษาการเรียนจริงๆนะครับ ที่นี่เนี่ยเขามีสาขาหลากหลายนะครับมากมายเลยทีเดียวเพื่อจะให้น้องๆเนี่ยมาเลือกเรียนกันให้ตรงกับ ตลาดต้องการนะครับ ช่วงนี้นี่ก็เพื่อนๆก็คงจะทราบแล้วนะครับว่าเราได้เข้าสู่ฤดูฝนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับการจะไปแคมปิ้งการจะไปกางเต็นท์กางทาร์ปกันฤดูฝน มันไม่ได้ง่ายนักนะครับมันอาจจะมีภัยมาเยือนเราถึงตัวโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้นะครับ วันนี้นี่จะพาชาวแคมป์แล้วก็เพื่อนๆที่ติดตามรายการของผมทุกท่านเนี่ยนะครับไป ดูวิธีการเลือกที่แคมปิ้งแล้วก็ดูวิธีการกางเต็นท์กางทาร์ปคนเดียวแล้วก็ข้อควรระวังต่างๆในการกางเต็นท์ฤดูฝนกันนะครับถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเป็นการแชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะครับผมผ่านอะไรมาผมก็มาเล่าเพื่อนๆฟังนะครับก็เดี๋ยวเจอกันครับผมไปกัน ปกติผมจะต้องเดินดูทั่วๆบริเวณก่อนนะว่าผมจะเลือกกางตรงไหนนะครับอย่างเช่น ตอนแรกเลยนะผมจะต้องดูนั่นก่อนเลยเป็นอันดับแรกเลยนะ ทิศทางของแดด ดวงอาทิตย์นะครับอย่างตอนเนี้ย ตะวันออกอยู่ทางโน้นนะครับตะวันตกอยู่ทางนี้นะ เพราะฉะนั้นผมจะเลือกว่า ให้แดดเนี่ย ส่องตอนเย็นมากกว่าส่องตอนเช้า นะครับ เพราะถ้าเกิดส่องตอนเช้าปุ๊บตอนที่เราเช้าตื่นขึ้นมายังมึนๆอื่นๆอยู่เนี่ย ก็ถ้าเกิดแดดส่องลงมานี่เราก็ กระเจิงเหมือนกันนะ ถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าส่องตอนเย็น นะครับเราก็จะโดนแค่ครั้งเดียวตอนที่เรามาแต่อีกวันที่เรากลับเราก็ไม่โดนแล้วนะครับเราก็ เพราะว่าเราออกก่อนเที่ยงอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเลือกได้เนี่ยนะครับก็เราก็ต้องการทั้งหมดแหละ แดดร่มใกล้ห้องน้ำใกล้ที่ล้างผักล้างจานติดริมน้ำ แต่ไอ้ติดริมน้ำนี่บางที มันเสียงดังนะเพราะว่าไอ้จุดบริเวณที่มันมีน้ำตกอ่ะ นะพอยิ่งดึกยิ่งดึกไปเนี่ยมันก็ยิ่งเสียงดังขึ้นอ่ะแต่มันดีอยู่อย่างนึงอ่ะมันจะกลบเสียงคุยเสียงคนอื่นที่เขาคุยแต่เสียงดังอ่ะได้ <laughs> นะแต่โดยปกติผมจะถ้าเกิดว่ามีน้ำตกที่มันมีเสียงดังอย่างเงี้ยผมจะไม่ไปวางเต็นท์วาง tarp อะไรใกล้เขาหรอกเพราะว่ามันเสียงดังพอกลางคืนแล้วก็เสียงดังนะฮะ ผมก็จะหาเน้น ใกล้ห้องน้ำใกล้ที่ล้างผักล้างจาน นะครับแล้วก็ใกล้ที่จอดรถเอาไว้ก่อน นะครับเป็นอย่างนั้นครับ สิ่งที่เราจะต้องดูต่อมาก็คือว่าตรงพื้นครับตรงพื้นเป็นหิน นะครับเพราะว่าเป็นหินมีไม้มีเศษไม้ไม่ได้มีเศษไม้เราก็ควรจะเก็บออกให้หมดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหินเกล็ดล่ะหินเกล็ดเนี่ยตัวร้ายเลยนะครับ มันอาจจะแทงตรง ground sheet แทงเต็นท์ทะลุเลยนะครับเต็นท์กับถึงกับพังเลยนะครับเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นหินเนี่ยเราอาจจะต้องมี ground sheet หลายๆชั้นหน่อยอะไรอย่างนี้ แล้วที่สำคัญนะครับที่สำคัญเลยก็คือว่าไอ้จุดที่เรากางเนี่ยมีรังมดไหมนะครับมดบางชนิดเนี่ยเจาะเต็นท์ทะลุเลยนะมันกัดทะลุเลยนะครับแล้วพอบางทีถ้าเกิดว่าหน้าฝนใช่ไหมพอหน้าฝนปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดว่าน้ำท่วมรูท่วมรังมันเนี่ยอีกหน่อยมันก็จะออกมาโอ้โหเป็นกองทัพเลยนะมันออกมาทั้งรังเลยนะออกมาไปไหนอะทีเนี้ยมันออกมาก็อยู่กับเต็นท์เราไงอยู่ขึ้นเต็นท์เราดีไม่ดีมันเข้ามาข้างในเลยแหละนะโอ้โหเป็นเรื่องราวใหญ่โตเลยนะฮะ การที่จะเลือกที่ที่มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นท้องกระทะแอ่งกระทะเนี่ย นะครับมันทำให้เวลาฝนตกปุ๊บเนี่ยน้ำมันจะมาขังอยู่ตรงที่เรากางพอดีไงใช่ไหมแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าไอ้ ground sheet ของเต็นท์เนี่ยมันมีรอยรั่วอยู่มันมีรูอยู่สักเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยรอยมด เจาะอะไรอย่างเงี้ยเสร็จเลยครับน้ำเข้าเต็นท์คืนนั้นเสร็จเลยนะฮะแบบว่าผ้าเพิ่มเปียกไปโดยไม่รู้ตัวเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเลือกจุดที่มันไม่เป็นแอ่งกระทะอาจจะมีเป็นเขาเรียกว่าเป็นตะแคงเอียงเอียงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะดีมากเลยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้น้ำมันมาขังตรงเต็นท์เรานะครับ นอกจากจะ เราพยายามหลีกเลี่ยงไอ้ตรงพื้นที่มันเป็นแอ่งกระทะนะครับก็คือน้ำมันจะลงมาขังแล้วเนี่ยนะเราต้องดูด้วยว่าไอ้จุดที่ทางน้ำไหลมาเนี่ยเราก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะฮะเพราะว่าเราสังเกตเห็นอยู่นะครับว่าทางน้ำไหลเนี่ยมันจะเป็นร่องๆนะฮะมันจะเป็นร่องนะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนั้นเนี่ยเราก็ควรเลี่ยงเพราะว่าเวลาฝนตกหนักปุ๊บเนี่ยน้ำมันจะไหลมาทางนั้นแล้วก็มุดเข้าใต้เต็นท์เรานะครับนะฮะแล้วก็ถ้าเต็นท์เรารั่วข้างล่างแล้วก็เสร็จเลยนะฮะคืนนั้นเนี่ยฮะ ยิ่งถ้ามีหญ้านุ่มๆอย่างนี้นะก็จะดีเลยแหละเพราะว่ามันจะซับ แรงกระแทกมันทำให้เราไม่ปวดหลังเวลาเรานอนนะครับนี่ นะ อย่างเงี้ย นะครับถือว่าได้เลยรังมดก็ไม่มีนะครับ แต่มีเศษไม้พวกนี้เศษไม้พวกนี้เราก็ต้องเก็บทิ้งออกไปหมดนะไม่ใช่ปูทับไปเลยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะทำให้ ground sheet หรืออะไรต่ออะไรเนี่ยขาดเลยนะครับ เราดูแต่ตรงพื้นนะครับแล้วข้างบนล่ะข้างบนมีอะไรน่าสนใจบ้างไหมอ่ะยอดไม้อะไรข้างบนเนี่ยที่มันอยู่เหนือระดับ หลังคาทาบหลังคาเต็นท์เราไปเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างไหมอ่ะ สังเกตต้นไม้ต้นนี้นะ รู้สึกมันจะเอ็นมาทางซ้ายนะครับมันจะเอ็นมาทางซ้ายนิดนึง ในช่วงฤดูแล้งเนี่ยดินมันจะ ยึดแน่นถูกไหมถ้าเกิดฝนตกลงมาเยอะๆมันจะทำให้ดินร่วนและตัวมันเองเนี่ยมันก็อุ้มน้ำมาเยอะมีน้ำหนัก มันมีโอกาสที่จะหักโค่นไปทางด้านซ้ายมือได้ถูกไหม ไม่หักโค่นก็ถึงกับเอ็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ทิศตรงเนี้ยทิศทางด้านซ้ายเนี่ยเราก็จะไม่ควรเข้าไปกลางเพราะอาจจะมีต้นไม้ต้นนี้เอ็นหรือแม้กระทั่งหักใส่โค่นใส่เลยนะเนี่ยต้นเนี้ยนั่นนะเห็นปะเนี่ยแหละครับเนี่ย นั่นแหละครับข้างบนเห็นไหม อาจจะไปกลางมาอยู่ใต้รังนกที่นกนอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราอาจจะดูตรงเขาเรียกว่าขี้นกมูลนกตรงพื้นดินก็ได้นะเราถ้าเลือกได้เราก็ต้องไม่ไปกลางตรงนั้นแหละนะ มีกิ่งไม้ผุไหมข้างบนนะครับ มีกิ่งไม้ที่พร้อมจะหักหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราถ้าเลือกได้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับนี่ อย่างที่บอกนะว่าถ้าเกิดนกเนี่ยมันขี้ใส่ไอ้หลังคาทาร์ปหลังคาเต็นท์เราเนี่ยนะฮะมันล้างเอาออกยากเหมือนกันนะครับแล้วก็ทำให้เป็นรอยด่างอยู่อย่างนั้นนะฮะเอาไม่ออกเลยแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะไม้ผุกิ่งไม้ที่พร้อมจะหักข้างบนนะเราควรจะต้องเลี่ยงเลยแหละครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวนั่งกันอยู่ชิวๆมันอาจจะ หักลงมาใส่กระบาลเรานะเสร็จเลยนะเสร็จเลยนะ <laughs> นะครับ นี่เป็นอย่างนั้นครับ ก็ถ้าเราเลือกได้เนี่ยนะก็อยากจะได้ทั้งหมดแหละนะ ร่มด้วยแล้วก็ใกล้ห้องน้ำใกล้จุดล้างผักล้างจานใกล้ ที่จอดรถแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะจุดทางน้ำไหลแล้วก็ตรงพื้นที่ที่เป็นแอ่งกระทะนะฮะเราก็ไม่ต้องการอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเลือกไม่ได้นะมันเลือกไม่ได้จริงๆคือไปถึงแล้วมีคนโน้นคนนี้เขาจับจองพื้นที่กันไปหมดแล้วเราก็ต้องจำใจเอาในส่วนที่เราไม่ต้องการเนี่ยแหละใช่ไหม ตรงจุดที่มันใกล้น้ำตกมากเกินเสียงดังเราก็ต้องเอาแล้วล่ะนะฮะ <laughs> เพราะฉะนั้นมันไม่มีทางเลือกนะครับบางทีเนี่ยนะมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับจุดกางเต็นท์เนี่ยก็คือใครไปก่อนได้ก่อนนะครับ มันอาจจะมีบางที่เท่านั้นที่มีการเลือกโซนได้นะผมเคยเจอเหมือนกันนะฮะเลือกโซนได้แต่ส่วนใหญ่ไม่ฮะส่วนใหญ่ไม่มีใครไปถึงก่อนก็จะได้ก่อนนะฮะ ก็ส่วนใหญ่ส่วนมากก็จะไปเลือกตรงบริเวณที่ เขาเรียกว่าใต้ร่มไม้ก็ติดชายน้ำเป็นส่วนใหญ่นะฮะโดยหลงลืม ห้องน้ำแล้วก็จุดล้างผักล้างจานแต่ส่วนผมนี่ผมบางทีผมเดินกันแล้วผมก็ไม่ค่อยไหวแล้วไงอย่าลืมนะว่าเราขนตอนขนมาในขนโอเคใช่ไหมแต่ตอนขนกลับนี่มันคนละอารมณ์เลยอ่ะเป็นแบบนี้ตอนขนกลับชักก็ขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใกล้ไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้นะไม่ว่าจะเป็นที่จอดรถ ที่ล้างผักล้างจานห้องน้ำอะไรพวกนี้มันก็จะดีอ่ะมันก็ทำให้ไม่เหนื่อยตอนเช้าเราไม่เหนื่อยถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็สำหรับชาวแคมปิ้งแล้วก็ผู้ที่กำลังจะเข้ามาสู่เส้นทางแคมปิ้งนะฮะ ผมคิดว่าการเลือกที่กางเต็นท์เนี่ยก็สำคัญเลยแหละนะฮะหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสที่จะเลือกนะครับโดยเฉพาะการ มาแคมปิ้งมากางเต็นท์มาเขาเรียกว่าเอาชีวิตรอดในป่าอะไรก็ตามทีเนี่ยนะฮะฤดูฝนเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องพิถีพิถันนิดหนึ่งนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการดูทิศทางแสงทิศทางลมนะฮะเพราะฤดูฝนไม่ได้มีแต่ฝนอย่างเดียวมันอาจจะมีลมมีพายุกรรโชกแรงแล้วก็มีฟ้าผ่าฟ้าร้องอะไรอย่างนี้นะฮะ เขาเรียกว่า อาจจะมีภัยอันตรายมาถึงตัวถึงกับชีวิตก็เป็นไปได้อะไรอย่างนี้นะนอกจากนี้เราก็ยังมีงูเงี้ยวเขี้ยวขออีกนะครับคือไอการท่องเที่ยวแนวนี้ มันก็เสี่ยงภัยอยู่แล้วระดับหนึ่งนะฮะไม่มากก็น้อยแหละนะผมไปทุกทีผมก็ได้มาทุกทีแหละนะฮะมดกัดมั่งไอ้นี่ต่อยนะครับตะขาบมุดเต็นท์แมงป่องอีกไอตัวหนอนตัวบุ้งมาอยู่ในรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมส่วนมากผมก็จะเจอมาตลอดแหละนะฮะอย่างน้อยๆอย่างไม่มีแล้วก็คือยุงกัด ยุงเยอะทุกที่แหละนะฮะ ก็ วันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่เอื้อเฟื้อแม้กระทั่งอุปกรณ์ให้ผมนะครับมา ถ่ายทำงานในครั้งนี้นะฮะก็แล้วก็ ลืมนะฮะสำหรับ ชาว บาร์เบอร์ทั้งหลายนะที่ผมเคยทำคลิปเอาไว้เนี่ยนะครับก็ตอนนี้ผมก็ยังตัดผมอยู่นั่นแหละนะฮะแต่ผมคิดว่าพวกท่านทั้งหลายคงจะเก่งพัฒนาฝีมือไปเก่งกับผมแล้วล่ะนะฮะ คิดว่าคลิปที่มีอยู่ในช่องนะก็จะเป็นพื้นฐานพอสมควรแล้วล่ะนะฮะในการพัฒนาฝีมือของท่านไปนะฮะก็ยังไงก็แล้วแต่ก็อย่าเพิ่ง unsubscribe ผมไปแล้วก็อย่าเพิ่งทอดทิ้งกันนะฮะก็ถ้ามีโอกาสข้างหน้าผมก็ต้องกลับมาทำอีกนะส่วนตัวผมก็ยังตัดผมอยู่ทุกวันนะฮะแล้วก็เวลาว่างผมก็มาแคมปิ้งบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะต้องจากลาเพื่อนๆไปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรายการของผมนะครับคลิปหน้าผมจะทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรโปรดติดตามนะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ